สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้เราก็มาอยู่กันที่ถนนลาดพร้าวจุดตัดถนนรัชดานะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูความคืบหน้างานก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะคะ จากช่วงถนนลาดพร้าวจุดตัดรัชดาไปถึงแยกบางกะปินะคะ ความคืบหน้าล่าสุดประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ก็ประมาณ แปดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ และนี่ก็เป็นเส้นทางรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะคะ ถนนลาดพร้าว การจราจรก็จะไม่ค่อยติดขัดเท่าไหร่นะคะ เป็นช่วงสถานการณ์ สถานีแรกเราก็ข้ามมาแล้วนะคะ เป็นสถานีรัชดาอยู่ตรงจุดตัดถนนลาดพร้าวรัชดาเมื่อสักครู่นี้นะคะ ส่วนสถานีต่อไปก็จะเป็นสถานีแรกบนถนนลาดพร้าวนะคะ เป็นสถานีที่สองของรถไฟฟ้าสายสีเหลือง ก็คือสถานีภาวนา ก็จะตั้งอยู่ตรงซอยลาดพร้าว สี่สิบเอ็ด นะคะ แยกภาวนาเลย เนี่ยนะถึงแล้วค่ะ สถานีภาวนา ก็เป็นสถานีใหญ่โตเลยนะคะ มีทางขึ้นลงสี่ทาง ไปดูกันต่อเลยค่ะ สำหรับงานก่อสร้างก็จะคืบหน้าไปมากแล้วนะคะ บางช่วงก็มาครบแล้วนะคะ ทั้งระบบรางทั้งคานนะคะ นี่ก็เป็นคานเหล็กนะคะ การจราจรถ้าเป็นช่วงเวลาปกติก็จะหนาแน่นมากเลยนะคะ เส้นทางนี้ แต่พอดีช่วงนี้เป็นช่วงโควิดก็เลยรถจะน้อยลงไปมากเลยนะคะ ก็ขับกันสบายๆค่ะ นี่ก็เป็นคานเหล็กแล้วนะคะ ข้ามสะพาน ช่วงระยะที่แบบ เออเสาห่างกันมากๆก็จะใช้คานเหล็กแทนนะคะ เนี่ยนะคะ รางมาหมดแล้วนะคะ ช่วงนี้ ต่อไปก็จะเป็นสถานีที่สามนะคะ ของรถไฟฟ้าสายสีเหลือง นั่นนะคะ เห็นอยู่ไกลๆนะคะ สถานีโชคชัยสี่ สถานีโชคชัยสี่ก็จะตั้งอยู่บนถนนลาดพร้าวอีกนะคะ ก็จะอยู่ในบริเวณตลาดโชคชัยสี่ เนี่ยนะคะรางมาหมดแล้วนะคะช่วงนี้ก็จะเห็นได้เลยว่าการก่อสร้างคืบหน้าไปมากแล้วจะเห็นได้ว่าแต่ละสถานีนี้ก็จะห่างกันพอสมควรเลยนะคะสำหรับรถไฟฟ้าสายสีเหลืองเนี่ยนี่ก็ประมาณห้าโมงกว่าแล้วนะห้าโมงเย็นฟ้าก็จะครึ้มๆเหมือนฝนจะตกนะฮะแสงก็เลยจะมืดๆหน่อยนึงเราก็กำลังมุ่งหน้าไปทางแยกบางกะปินะคะตลาดบางกะปิก็สังเกตดูนะคะรางทางวิ่งตอนนี้ก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะถึงสถานีลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ดซึ่งเป็นสถานีที่จะต้องข้ามสะพานนะคะเสาก็เลยจะสูงขึ้นเรื่อยๆนี่นะคะสถานีลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ดก็ตามชื่อเลยค่ะอยู่ตรงซอยลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ดนะคะตัวสถานีก็จะสูงขึ้นหน่อยหนึ่งนะคะนี่ก็รางทางวิ่งก็จะสูงขึ้นข้ามสะพานข้ามทางด่วนฉลองรัชนะคะส่วนสถานีต่อไปก็จะอยู่หน้า Imperial World ลาดพร้าวนะคะ Imperial World ลาดพร้าวนี่ก็อาจจะเป็นประมาณยุค เก้าสิบ หน่อยหนึ่งนะคะเพราะว่าถ้าเป็นสมัยนี้ก็จะเป็น Big C ลาดพร้าวนั่นเองถึงแล้วนะคะ Big C ลาดพร้าว และก็สถานีนี้ก็คือสถานีลาดพร้าว แปดสิบสาม นั่นเองเช่นกันนะคะ ตอนนี้ก็รางมาหมดแล้วนะคะก็ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดคาดว่าน่าจะเปิดใช้บริการได้ปีหน้านะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ช่วงนี้ก็เสากับรางก็จะเริ่มต่ำลงนะคะ เห็นไหมคะ แต่ก็รางมาครบหมดแล้วนะคะ ช่วงนี้ สถานีต่อไปก็สถานีมหาดไทยนะคะ ก็จะอยู่ตรงฟู้ดแลนด์ แล้วก็โรงพยาบาลลาดพร้าวเลย สถานีนี้ก็ใหญ่นะคะ ด้านซ้ายมือนี้ก็จะเป็นโรงพยาบาลลาดพร้าวนะคะ ไปกันต่อเลยค่ะ สถานีต่อไปก็จะเป็นสถานีลาดพร้าวร้อยหนึ่งนะคะ ซ้ายมือก็จะเป็นซอยลาดพร้าวร้อยหนึ่งนะคะ แล้วก็สถานีนี้ก็สถานีลาดพร้าวร้อยหนึ่งนะคะ ตั้งอยู่หน้าปากซอยเลย งานก่อสร้างช่วงนี้ก็เช่นกันนะคะ รางมาครบหมดแล้วข้างบนนี้นะคะ เห็นได้ชัดว่าคืบหน้าไปเยอะจริงๆ ส่วนสถานีต่อไปก็จะเป็นสถานีบางกะปินะคะ สถานีบางกะปินี้ก็จะตั้งอยู่ตรงบริเวณหน้าห้างแมคโครเลยนะคะอยู่ใกล้ๆเดอะมอลล์บางกะปิ แล้วก็ในอนาคตก็อาจจะมีการสร้างสกายวอล์กนะฮะทางเชื่อมเดินไปเดอะมอลล์บางกะปิด้วยก็จะสะดวกสบายมากขึ้น นี่นะฮะสถานีบางกะปิค่ะ ฝั่งขวามือนะคะก็จะเป็นห้างเดอะมอลล์บางกะปิ ซ้ายมือนี่ก็จะเป็นแฮปปี้แลนด์นะคะ ทางข้างหน้านั้นตรงไปก็จะเป็นตลาดบางกะปินะคะ และนี่ก็เป็นการอัปเดตงานก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีเหลืองประจำเดือนสิงหาคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ บนเส้นทางถนนลาดพร้าวนะคะ จากจุดตัดถนนลาดพร้าวรัชดามาถึงแยกบางกะปินะคะ ทางซ้ายมือนี้ก็จะเป็นโลตัสบางกะปินะคะ ข้างหน้านี่ก็เป็นแยกบางกะปิ เดี๋ยวเราก็ลากันตรงนี้เลยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ ถ้ายังไงก็ช่วยกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำงานต่อไป ขอบคุณและสวัสดีค่ะ